รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วงรอบ หก เดือน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จังหวัดเชียงราย ข้อมูลส่วนตัว ผมนาย Phuwanai Mongphichai อายุ ยี่สิบสี่ ปี ปริญญาตรี สาขาทัศนศิลป์ วิชาเอกศิลปะไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอัตราจ้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ภาระงานสอน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สิบเก้า ชั่วโมง แบ่งเป็นดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาศิลปะพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และ หก จำนวนทั้งสิ้น หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาศิลปะเพิ่มเติม วิชาสีโปสเตอร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม จำนวนทั้งสิ้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาศิลปะเพิ่มเติม วิชาศิลปะสร้างสรรค์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนทั้งสิ้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม จำนวนทั้งสิ้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวนทั้งสิ้น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวนทั้งสิ้น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานสอนอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย รายวิชาโครงงาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนว ชุมนุม ลูกเสือ จำนวนทั้งสิ้น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ครูผู้ดูแลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง งานฝ่ายอาคารและสถานที่ ครูเวรประจำวันวันพฤหัสบดี ครูเวรกลางคืน สาม ครั้งต่อเดือน ครูผู้สอนและพัฒนานักกีฬาเปตอง ครูผู้ฝึกสอนส่งเสริมพัฒนานักเรียนที่มีทักษะด้านศิลปะ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร นำหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นร่วมกับหัวหน้ากลุ่มสาระ ปรับปรุงและแก้ไข จัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และรวบรวมหลักสูตรกลุ่มสาระ พัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน พัฒนาทักษะที่สามารถต่อยอดและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดสอง การออกแบบและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการใช้กระบวนการการเรียนรู้ โอ อี ซี ดี มาบูรณาการใช้ในรายวิชาศิลปะ เน้นกระบวนการคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียนให้เกิดความแปลกใหม่ และสามารถลงมือปฏิบัติ ทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักเรียนคนอื่นๆได้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ไขปัญหา หนึ่งจุดสาม พัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ พัฒนาสื่อการเรียนการสอนจากเนื้อหาในหนังสือ และตัวชี้วัดเป็นสื่อนำเสนอ PowerPoint กระจายลงกลุ่มออนไลน์ ทั้งกลุ่ม Facebook และกลุ่ม ไลน์ ของนักเรียน รวมไปถึงเว็บไซต์ต่างๆ ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงและเรียนรู้ได้ตลอดเวลาผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน หนึ่งจุดสี่ การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ วัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน เค พี เอ สร้างตารางคะแนนรายวิชา ตามการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ตรวจสอบผลคะแนนของตนเอง เพื่อการปรับปรุงแก้ไข และการพัฒนาของนักเรียน หนึ่งจุดห้า อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี สอดแทรกควบคู่ไปกับการเรียนรู้ในชั่วโมงเรียน ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ร่วมกับโรงเรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียน และกิจกรรมภายนอกโรงเรียน เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านศิลปะของนักเรียนให้มีความสามารถตามมาตรฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องไปกับหลักสูตร ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตัวเองโดยการเข้าศึกษาต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู และเข้าร่วมอบรมกับคณะครูต่างกลุ่มสาระ นำมาปรับใช้ในห้องเรียน เข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อการพัฒนาการสอนตามตัวชี้วัดตามหลักสูตรต่างๆ ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีและแอปพลิเคชันในการเรียนการสอน ผม นาย Phuwanai Mongphichai ครูอัตราจ้าง โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ขอขอบคุณที่รับชมครับ